ไปเลยทีว่าอืม
ไปแลกกันที่ตรังกันบ้างนะครับฝนตกพิษฤดูทำทุเรียนออกดอกน้อยนะมีราคาแพงเจ้าของร้านคาเฟ่ทุเรียนจึงปรับตัวปรับสูตรชากาแฟเค้กวุ้นรสชาติใหม่เพื่อความต้องการของลูกค้ารสชาติทุเรียนครับ
ค่ะ
โดยร้านกาแฟนะครับโบทานิคคาเฟ่ตรังนะครับตำบลถุงขายอำเภอยานตาข้าวจังหวัดตรังนางสาวชุดานัทนินอุดมศักดิ์สามสิบเก้าปีเจ้าของร้านเนี่ยเปิดตัวเมนูเอสเปรสโซ่ทุเรียนหมอนทองเจ้าแรกเจ้าเดียวในจังหวัดตรังครับ
อืม ค่ะ
กลับมารังสรรค์เมนูกาแฟสดทุเรียนอีกครั้งหนึ่งหอมโชเลยนะครับนะตามคำเรียกร้องของลูกค้าล่าสุดเนี่ยได้รับได้รับผลกระทบจากภาวะทุเรียนที่มีราคาแพงวัตถุดิบที่มานี่ก็มีราคาขึ้นทุกตัวเลยแต่เจ้าของร้านเขาไม่ย่อท้อนะครับเพื่อความต้องการของลูกค้ากำลังสรรเมนูกาแฟทุเรียนหมอนทองออร์แกนิกชาไทยหมอนทองออร์แกนิกครับและก็วุ้นหมอนทองโบทานิกครับ
อืม ค่ะ อืม อืม
อ่าและก็เค้กทุเรียนหมอนทองครับหน้าหมอนทองครับและก็อาลัวหมอนทองครับ
อืม อืม
ให้หลากหลายขึ้นเพื่อดึงดูดลูกค้าที่ชอบทุเรียนนะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้เนี่ยต้องปรับราคาขึ้นนิดแหละเพราะราคาเรียนแพงนะครับ
ค่ะ
เพื่อทางร้านเจ้าของร้านอยู่รอดกันในภาวะพันนี้ครับ
ค่ะนางเศร้าชุดานัทนินอุดมศักดิ์ค่ะบอกว่าสำหรับซีซั่นนี้เนี่ยก็เป็นช่วงฤดูทุเรียนหมอนทองแกก็ได้นำทุเรียนหมอนทองมาจากจังหวัดจันทบุรีค่ะเนื่องจากว่าฤดูกาลนี้ลาชาว่าหนึ่งเดือนสำหรับต้นทุนของเรียนนะคะรอบนี้ต้องสั่งเอาเนื้อเอามาแต่เนื้อนะคะต้องเป็นพรีเมียมเกรด
อืม
เอ กันนะต้องเป็นทุเรียนออร์แกนิกซึ่งกิโลกรัมละ
อืม
สองพันห้าร้อย บาทค่ะส่วนทุเรียนเป็นลูกเนี่ยโลละหกร้อยที่นี่ค่ะทางร้านก็ได้นำมาทำกาแฟเอสเปรสโซ่ทุเรียนออร์แกนิกนะคะ
อืม อือหื อ
จากเดิมเนี่ยขายกันในราคา เก้าสิบเก้า บาท พอทีนี้พอวัตถุดิบเพิ่มขึ้นเรียนแพงขึ้นก็ต้องปรับขึ้นเป็นแก้วละหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาท เพราะว่ามีตัวเลือกอีกเมนูนั่นก็คือวุ้นหมอนทองโบทานิกค่ะ
ครับ
ซึ่งด้านในวุ้นเนี่ยเป็นเนื้อหมอนทองเลยพี่เบาเกลี้ยง
ครับ อืม
ราคาก็อยู่ที่เก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ยังมีเค้กทุเรียนหมอนทองลาวราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท ด้านของอารุอาลัวนะคะทุเรียนไส้ไข่เค็มเซตหนึ่งเนี่ยเขาขายกันเก้าสิบเก้าบาท ซึ่งในสถานการณ์ช่วงนี้ค่ะ มีวัตถุดิบทุกอย่างที่ว่ามันขึ้นราคา ก็ต้องพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเกิดขึ้นเพื่อความหลากหลายเพื่อชักจูงและดึงดูดลูกค้านี่ก็เป็นไส้ทุเรียนจริงๆเลยนะไม่ว่าอีเป็นอะไรก็เอาทุเรียนมาทำได้ทั้งที่
อ่า มาใส่หมดเลยนะครับอ้าวก็ไม่แพงเราคนที่ชอบทุเรียนนะครับเพราะปีนี้ทุเรียนแพงนะครับผลผลิตออกมาน้อยจาก
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
เรื่องของ
ฝนตก
ฝนตกนะครับพิษฤดูกาลนั่นเองครับ
ค่ะ